สวัสดีค่ะขณะนี้เราอยู่ที่สนามทุ่งคุมทรัพย์นะคะเราอยู่กับ ไอทีคน
มันไม่ได้ที่
หล่อหน้าตาดี
เขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็น ไอ ที นะคะ แต่เขาเป็นคอนวอยค่ะ วันนี้มารับบทตำแหน่งคอนวอยประดับตกแต่งสถานที่สแตนเชียร์ในกีฬาสีคปสอราศีสไลนะคะ แต่ละสีก็ตั้งใจประดับตกแต่งกันอย่างเต็มที่และสวยงามมากๆค่ะ ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะคะนำโดยน้องตั้นค่ะของโรงพยาบาลราศีสไลและก็น้องๆของรพสตบัวหุ่งค่ะ ตอนนี้กำลังผูกผ้านะคะ ประดับตกแต่งอยู่นะคะ แต่จะมาเป็นในรูปแบบไหนก็ต้องรอติดตามตอนเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เอาบรรยากาศมาให้ทุกท่านได้ชมกันค่ะ
ดูสีม่วงนะคะไม่แน่ใจว่า จะทำเป็นรูปอะไร จะประดับตกแต่งแบบไหน
เขามาแต่ต้องเยอะ เออให้เราเอาขึ้นเออ แม่นบ่วะ
เสียที่เขาบ่
นี่คือเขา
ตั้น รับจ้างผูกไหม เพราะว่าทางนี้เขา
ไอ้ตั้นเฝ้าเฮ็ดไอ้ไอ้เฝ้าเฮ็ด
ทางนี้เขาบอกว่าไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนก่อนดี
เพื่อนในฝ่ายขาเต็ม
นะคะ
เฮ้ย บ่มาเป็นตกบ่
มาดูไอทีกับพนักงานพลขับของเรานะคะตั้งใจผูกอย่างดีเลยค่ะ สีเหลืองนะคะเริ่มตั้งแต่หัวหน้าตึกจนถึงลูกน้องเลยนะคะร่วมแรงร่วมใจ ผูกนะคะผูกอย่างดีเลยจ้า เอา ช่วยกันค่ะช่วยกันนะคะระวังด้วยนะจ๊ะ อันนี้เป็น ความสามัคคีของคนในสีเลยนะคะถ้าไม่มีกีฬาก็ไม่ได้มาทำอย่างนี้นะคะ <laughs> เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะทุกๆสีค่ะ เเดี๋ยวตอนเสร็จเรียบร้อยแล้วจะมาถ่ายอัปเดตให้ท่านดูใหม่นะคะ ได้เห็นความตั้งใจได้เห็นความมุ่งมั่นของแต่ละสีแล้วก็ยกมือให้เลยค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินมาที่สีแดงนะคะมาดูค่ะสีแดงประดับตกแต่งแบบสวยงามมากเลยค่ะ สีแดงสู้สู้ <laughs> สีแดงสวยมากเลยดอกไม้ก็เยอะที่สุดเลยนะคะ นำโดยหัวหน้าหมีใช่ไหมคะ หัวหน้าหมีนี่มาคุมงานเองเลยจ้า โอ้ organize มาเองเลย มีทั้ง organize น้องก้อย organize น้องปุ๊ เลิศเลิศเลิศค่ะ เลิศทุกสีเลยนะคะนี่สีเขียวก็ประดับตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะนี่จ้า สวยงามมากจ้า แล้วก็เป็นเต็นท์ของสีชมพูเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมมาให้กำลังใจเชียร์ ทุกๆสีด้วยนะคะมีสีอะไรบ้างเดี๋ยวให้ดูค่ะสีน้ำเงินสีเหลือง สีแดงสีชมพูสีเขียว สีอะไรนี่ทางนี้ แล้วตัวนี้สีหยังล่ะบัดที่นี่
สีม่วง
สีม่วงใช่ค่ะ วันนี้มาอัปเดตสนามกีฬาอัฒจันทร์และการเตรียมงานแข่งขันกีฬาสี เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ